สวัสดีครับอยู่กับดรจีคลินิกนะครับ วันนี้พี่เอ็มมี่จะมาแนะนำตัวเนื้อเยื่อเทียมรองปลายกันทะลุนะครับ ตัวนี้จะใช้เย็บรองปลายระหว่างจมูก เนื้อจมูกของเราแล้วก็ซิลิโคนเพื่อไม่ให้ซิลิโคนเสียดสีปลายจมูกโดยตรง safe ต่อการกันทะลุอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้จะเป็น ใช้ใช้เทคนิคแทนหลังหู เพราะเราจะไม่ได้เจ็บสองที่ ถ้าใช้เทคนิคหลังหูรองปลายเนี่ยเราต้องตัด ตัดกระดูกหลังหู มาลองแทนตรงตรงที่เดียวกันกับที่เนื้อเยื่อเทียมรองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เนื้อเยื่อเทียมเราก็ไม่ต้องเจ็บตัวหลายที่ก็คือเจ็บแค่จมูก นะฮะ อย่างคนถ้าเป็นคีลอยด์อย่างเงี้ยเป็นคีลอยด์ง่าย ถ้าใช้กระดูกอ่อนหลังหูผ่าตัดหลังหูแล้วก็คือมันจะมีแผลเป็นตรงหลังหูนะครับ คือมันจะเป็นเนื้อนูนออกมาอย่างเงี้ยฮะมันจะสังเกตเห็นได้ง่าย ตัวนี้ปลอดภัยเช่นเดียวกันกับ กระดูกหลังหูครับ เพียงแต่ว่าไม่ต้องเจ็บตัวสองที่ สามารถสระผมได้นะฮะถ้าเป็นผู้หญิง